สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับ วันนี้นะครับรายการ I Love Math by ครูโจ อี พี ที่ สิบหก ครับ จะมาสอนโจทย์ปัญหาร้อยละเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่า ไปเริ่มดูตัวอย่างกันต่อเลยนะครับ จาก อี พี ที่แล้วเลยนะครับ จินตนาปลูกมะม่วง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมดนะครับ จินตนามีที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ จะปลูกมะม่วงกี่ไร่ครับ จินตนาปลูกมะม่วง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมดใช่ไหม ถ้าจินตนามีที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่จะปลูกมะม่วงเท่ากับ เปลี่ยน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเศษ หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็คูณกับ ที่ดินที่จินตนามีก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วตัดทอน ศูนย์ล่างตัดศูนย์บน ศูนย์ล่างตัดศูนย์บน มันจะเหลือ หกคูณสิบห้า นะครับ ข้างบนตัวเศษ ข้างล่างตัวส่วนเหลือเลขหนึ่งแล้ว นักเรียนไม่ต้องเขียนแล้วนะครับ หกคูณกับสิบห้า ได้เท่าไหร่ครับ หกคูณกับสิบห้า ได้เท่าไหร่ หก ห้า สามสิบ ใส่ศูนย์ทดสามนะครับ หก หนึ่ง หก ทดสามเป็นเก้า อ่าแสดงว่าจินตนาปลูกมะม่วงไป เก้าสิบ ไร่นั่นเองนะครับ ข้อต่อมาครับ เอกมีที่ดิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ตารางวา แบ่งพื้นที่สำหรับปลูกข้าว แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งหมด ที่เหลือใช้เลี้ยงปลา เอกมีพื้นที่สำหรับเลี้ยงปลากี่ตารางวานะครับ โจทย์ถามพื้นที่เลี้ยงปลานะครับ แต่ว่าโจทย์ให้พื้นที่ข้าวเรามา เราจะต้องหาเปอร์เซ็นต์ของปลาให้ได้นะครับ บ่อเลี้ยงปลานะ โดยการเอา หนึ่งร้อย ไปลบกับที่ปลูกข้าวก็คือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ที่เหลือคือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเอาไว้ใช้เลี้ยงปลานั่นเองนะครับ ทำบ่อเลี้ยงปลา สิบหกเปอร์เซ็นต์ โจทย์ถามหาบ่อเลี้ยงปลา นักเรียนก็ต้องเอา สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาคิดนะครับ เปลี่ยนเป็นเศษ สิบหก ส่วน หนึ่งร้อย นะครับ คูณกับของที่ดินทั้งหมดนะครับ ที่ดินทั้งหมดก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ แล้วตัดทอน ศูนย์ล่างตัดศูนย์บนได้แค่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ใช้แม่สองตัด สอง แปด สิบหก สอง ห้า สิบ แล้วตัดอีกยังตัดได้อีกนะครับ ห้า หนึ่ง ห้า เอาห้าไปตัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ด้วยนะครับ อ่า ห้า สอง สิบ เหลือเศษสอง ห้าอะไรได้ยี่สิบห้า ห้าคูณห้านั่นเอง อ่า ตอนนี้นะครับ ข้างบนเหลือแปดคูณกับยี่สิบห้านะครับ ข้างล่างเหลือหนึ่งแล้วไม่ต้องสนใจแล้วนะครับ เอาแปดคูณยี่สิบห้าได้เลยนะครับแปดคูณยี่สิบห้าได้เท่าไหร่ไปตั้งทดกันนะครับ ยี่สิบห้าคูณแปดนะครับ แปด ห้า สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ แปด สอง สิบหก ทดสี่เป็นยี่สิบ อ่ะ ได้เท่ากับ สองร้อย ตารางวาพอดีเลยนะครับ ในการเลี้ยงปลานะครับ ใช้พื้นที่ สองร้อย ตารางวานะครับ อ่า ข้อถัดมาครับ เงินเดือนนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หักค่าผ่อนบ้านทุกเดือน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนทุกเดือนจะเหลือกี่บาทนะครับ สมมติว่าที่ดินอ่ะ ไม่ใช่ที่ สมมติว่าเงินเดือนอ่ะ คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เวลาเราเอาไปใช้จ่ายใช่ไหม เขาบอกว่าหักค่าผ่อนบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนก็ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทิ้งไปลบเนาะ จากเงินเดือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบไปค่าบ้านอ่ะค่าผ่อนบ้าน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเงินที่เหลือนั่นเองนะครับ แสดงว่าข้อนี้นะครับเงินที่เหลือคิดเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ จากเงินเดือน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจะเหลือเงินในแต่ละเดือนเท่าไหร่นะครับ อ่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินที่เหลือเราต้องเอาเจ็ดสิบมาคำนวณนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบส่วนหนึ่งร้อยนะครับ คูณกับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท อ่ะแล้วตัดทอนนะครับศูนย์ล่างตัดบนศูนย์ล่างตัดศูนย์บนนะครับมันจะเหลือเท่ากับเจ็ด คูณอยู่กับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับอ่ะเจ็ดคูณ หนึ่งพันแปดร้อย ได้เท่าไหร่ล่ะมาตั้งคูณกันนะครับ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปด ห้าสิบหกใส่หกทดห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดทดห้าเป็นสิบสองนะครับแสดงว่าเขาเหลืออยู่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนั่นเองนะครับ อ่ะเขาเหลือเงินที่เก็บไว้ใช้อย่างอื่นก็คือ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่านโจทย์ดีๆนะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาแล้วก็โจทย์ถามอะไรนะครับ หนังสือเล่มหนึ่งครับมีหกร้อยหน้านะอ่านไปแล้วสี่สิบห้าของจำนวนหน้าทั้งหมดนะครับอ่านไปแล้วร้อยละสี่สิบห้าครับ เหลือหนังสืออีกกี่หน้าที่ยังไม่ได้อ่านนะครับข้อนี้โจทย์ให้มาก็คืออ่านหนังสือไปร้อยละสี่สิบห้าแต่โจทย์ที่โจทย์ถามคือหน้าที่ยังไม่ได้อ่านนะครับนักเรียนก็เอาไปหักเลยครับจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะหักอ่านไปแล้วสี่สิบห้าใช่ไหมก็เหลือร้อยละห้าสิบห้าเนี่ยที่ยังไม่อ่านนะครับ ที่ยังไม่อ่าน โจทย์ถามที่ยังไม่อ่านเราจะต้องใช้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาคิดนะครับ เปลี่ยนนะครับห้าสิบห้า เป็นร้อยละห้าสิบห้าเปลี่ยนเป็นห้าสิบห้าส่วนร้อยแล้วก็คูณกับหนังสือทั้งหมดมีกี่หน้าก็คือหกร้อยหน้านะครับ แล้วตัดทอนหนึ่งร้อยตัดหนึ่งร้อยได้หนึ่ง หนึ่งร้อยตัดหกร้อยได้หกนะครับเหลือเท่ากับห้าสิบห้าคูณหกนะครับ ห้าสิบห้าคูณหกได้เท่าไหร่นะ ช่วยกันคำนวณหก ห้า สามสิบใส่ศูนย์ทดสาม หก ห้า สามสิบทดสามเป็นสามสิบสามนั่นเองนะครับ คำตอบก็คือหนังสือที่ยังไม่อ่านเหลือสามร้อยสามสิบหน้านั่นเองนะครับ พ่อมีเงินเดือน สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับโจทย์ข้อนี้เนาะเกี่ยวกับเงินเดือนนะครับแม่ได้รับเงินเดือนน้อยกว่าพ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ จงหาว่าแม่มีเงินเดือนกี่บาทนะครับเขาบอกมาว่าแม่ได้เงินเดือนน้อยกว่าพ่อ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และโจทย์ถามก็คือแม่ได้เงินเดือนกี่บาทนะครับเราจะต้องหาเปอร์เซ็นต์ของแม่ให้ได้ก่อนนะครับ สมมติว่าพ่อคิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ของแม่ก็คือแม่จะได้น้อยกว่าพ่อให้นักเรียนเอาไปลบนะครับถ้าได้น้อยกว่าหนึ่งร้อยลบสิบสองเหลือแปดสิบแปดเหลือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือเงินของแม่นะครับ เงินแม่คือ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับของเงินเดือนพ่อเนาะ ถ้าเงินเดือนพ่อคือ สี่หมื่นห้าพัน แม่จะได้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ อ่ะ แล้วก็เอา แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนแม่เนี่ยมาคิดนะครับ แปดสิบแปดส่วนร้อยคูณกับเงินเดือนพ่อทั้งหมดก็คือ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อ่ะ แล้วตัดทอนนะครับศูนย์ล่างตัดบนศูนย์ล่างตัดบนมันจะเหลือ แปดสิบแปด คูณอยู่กับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะคุณครูเห็นว่าคูณกับตัวที่มีเลขศูนย์ตามหลังครูใส่ศูนย์ไว้ก่อนเลยแล้วนำ แปดสิบแปด ไปคูณ สี่สิบห้า พอ อ่ะเริ่มคูณเลยครับ ห้า แปด สี่สิบ ใส่ศูนย์ทดสี่ ห้า แปด สี่สิบ ทดสี่ เป็น สี่สิบสี่ นะครับใส่ศูนย์ก่อนหนึ่งตัวแล้วแม่สี่คูณ สี่ แปด สามสิบสอง ใส่สองทดสามนะครับ สี่ แปด สามสิบสอง ทดสาม เป็น สามสิบห้า นะครับ แล้วผลคูณมารวมกันทางด้านซ้ายมือนะครับเป็นศูนย์เป็นหกเป็นเก้าเป็นสามนะครับคำตอบก็คือเอานักเรียนเอามาตอบกับเลขศูนย์นี้ได้เลย สาม เก้า หก ศูนย์ แล้วก็มีศูนย์อยู่แล้วอีกหนึ่งตัวนะครับแสดงว่าแม่มีเงินเดือน สามหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทน้อยกว่าพ่อจริงเห็นไหม เงินพ่อ สี่หมื่นห้าพัน เงินแม่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับโจทย์ปัญหาร้อยละนะครับถ้านักเรียนเริ่มทำบ่อยๆนักเรียนก็จะเจอโจทย์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับนักเรียนก็อาจจะทำเริ่มทำเป็นแล้วเนาะตอนนี้นะครับ สิ่งที่ครูจะย้ำเตือนเลยก็คือ โจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะครับแล้วก็โจทย์ถามหาอะไรนะครับ อ่ะ นักเรียนต้องอ่านดีๆว่าโจทย์ถามอะไรบางบางคนอ่ะเห็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละปุ๊บนักเรียนเอามาเปลี่ยนเป็นเศษส่วนเลยบางข้อคิดไม่ได้นะครับบางข้อต้องเอาไปบวกหรือลบก่อนแล้วแต่โจทย์นะครับ อ่ะถ้ามันบอกว่ามากกว่าคนนั้นมากกว่าคนนี้หรือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วอย่างเงี้ยให้นักเรียนเอาเปอร์เซ็นต์ไปบวกจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปบวกเพิ่มนะครับแต่ถ้าเขาบอกว่าน้อยกว่า ลดลงหรืออะไรเงี้ยให้นักเรียนเอา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาลบเปอร์เซ็นต์ที่เขาให้มานักเรียนก็จะได้คำตอบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับย้ำเตือนกันแค่ตรงนี้ที่เดียวเลยอ่านโจทย์ให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ